มูลนิธิร่วมกตัญญูจัดงานรำลึก ยี่สิบ ปี คุณพ่อสมเกียรติ สมสกุลรุ่งเรือง ผู้ริเริ่มก่อตั้งและอดีตประธานมูลนิธิร่วมกตัญญู ที่สำนักงานใหญ่มูลนิธิร่วมกตัญญู อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ มูลนิธิร่วมกตัญญู นำโดยดร.รัตนา สมสกุลรุ่งเรือง ประธานมูลนิธิร่วมกตัญญู จัดงานรำลึก ยี่สิบ ปี คุณพ่อสมเกียรติ สมสกุลรุ่งเรือง ผู้ริเริ่มก่อตั้งและอดีตประธานมูลนิธิร่วมกตัญญู โดยมีบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ ท็อป ผู้จัดการฝ่ายกิจกรรมพิเศษ เอกพันธ์ บรรลือฤทธิ์ ไทย หัวหน้าอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญู อธิวัฒน์ สนิทวงศ์ ณ อยุธยาต้น รองหัวหน้าอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญู สกาวรัตน์ สมสกุลรุ่งเรือง เลขาธิการมูลนิธิร่วมกตัญญู นางสาวเกษรินเร็บคุดหรือนุ้ย นางสาวอุศนียากรผลเจริญหน่อย นางสาวสอนศิลป์มณีวันมะนาว นายธวัชชัยนามสมุทร นายอำเภอบางพลี นายชโอดรุ่งเรือง นายกอบตบางพลีใหญ่ นายประพินวิทย์ละอองแก้ว หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสมุทรปราการ นายแพทย์พิเชษฐ์พัวพันธ์จิตเจริญ ผอ.โรงพยาบาลบางพลี ตลอดจนแขกผู้มีเกียรติ คณะกรรมการ และเจ้าหน้าที่อาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญู เข้าร่วมพิธีทักษิณานุประทาน และพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ นอกจากนี้ทางมูลนิธิร่วมกตัญญูยังได้มอบเต็นท์กระโจมโรงพยาบาลสนามให้กับกรมแพทย์ทหารอากาศ และมอบเรือพร้อมเครื่องยนต์และเครื่องคอมพิวเตอร์ รพสตบ้านพันขาง มอบเครื่องคอมพิวเตอร์ให้แก่สำนักงานโนนศิลา และรพสตขวาว มอบอุปกรณ์กู้ภัยที่สูงอบตเหนือเมือง และมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้แก่รพสตน่านและอ่างทอง เนื่องในโอกาสรำลึก ยี่สิบ ปี คุณพ่อสมเกียรติ สมสกุลรุ่งเรือง ผู้ริเริ่มก่อตั้งและอดีตประธานมูลนิธิร่วมกตัญญู ทีมข่าว เอ อี ซี ที วี Channel รายงาน
Audio Jungle.